สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมแปลงผักบนดาดฟ้ากันอีกแล้วนะครับ นี่ ช่วงนี้ก็ถอนผักบุ้งเอาไปทำเมนูผักบุ้งไฟแดงไปบ้างแล้วนะครับ นี่ แปลงนี้แล้วก็แปลงนี้สองแปลงนี้ก็ โดนถอนไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับผักบุ้งนะครับ นี่ ไปทำเมนูผักบุ้งไฟแดงเรียบร้อย แต่ก็ยังพอเหลือต้นเล็ก ที่รอน่าจะได้ไป ผัดผักบุ้งไฟแดงอีกรอบหนึ่งนะครับ เพิ่งรดน้ำไปเมื่อกี้นะครับนี่ ส่วนเจ้าผักคะน้าตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วละครับนี่ ก็เริ่มที่จะ อ่าโตพอสมควรแล้วครับ ต้นก็ โตขึ้นอย่างมาก นี่นะครับ แต่ก็ยัง เอาไปทำเป็นเมนู ยังไม่ได้ต้องรออีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับนี่ ก็เริ่มโตกันแล้วครับนี่ใบสวยเลยทีเดียวครับ ก็รออีกสักอาทิตย์หนึ่งก็จะได้ทำ คะน้าหมูกรอบได้แล้วครับนี่ครับ ส่วนต้นกล้าตรงนี้มีเยอะแล้วก็โดน เด็ดไปผัดเป็นยอดคะน้าบ้างแล้วละครับไปรอบสองรอบแล้วครับนี่ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับก็ คงต้องทำ ผัดยอดคะน้าไปอีกสักรอบสองรอบแล้วครับตรงนี้ นี่นะครับก็เป็นผัก ที่ปลูก บนดาดฟ้าก็จะมี คะน้าแล้วก็ผักบุ้งที่สามารถเอาไปทำ เป็นเมนูได้แล้วนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ใบสะระแหน่ครับซึ่งตอนนี้ก็เต็มกระถางแล้วครับ สวยงามมากเลยครับนี่ ก็เอาไปทำเป็นเมนูลาบแล้วก็ยำได้หลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับเด็ดไปหลายรอบมาก นี่นะครับ ผักสาม อย่างนี้ก็เป็นผักที่ผมปลูกนะครับผมมาปลูกได้ประมาณเดือนกว่าก็ สวยงามเลยละครับเวลาปลูกผักบนดาดฟ้าอืม ก็เพิ่งมาปลูกเหมือนกันนะครับปลูกผักบนดาดฟ้า ก็ขึ้นสวยงามดีครับที่สำคัญก็จะมี แมลงมารบกวนน้อยนะครับ ปลูกผักบนดาดฟ้าก็จะมีข้อดีแบบนี้ล่ะครับ ทำให้ เราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแบบ ไม่มีแมลงมารบกวนนะครับ หลังจากที่ผมปลูกไปแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยว ผลผลิต นี่นะครับได้อย่างงดงามเลยล่ะครับ เพราะว่าใบจะไม่โดนแมลงมาเจาะเลยนะครับจะไม่เป็นรูครับนี่ ก็ทำให้เรา ได้ผลผลิตแบบเต็มๆแล้วก็ใบผักก็สวยงามด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ อยากจะลองปลูกผักบนดาดฟ้านี่ก็แนะนำเลยละครับสามารถปลูกได้โดย ไม่ต้องกังวลเรื่องแมลงนะครับแมลงจะไม่มารบกวนเลยละครับ จะมีก็เพียงแต่พวก ใบไอ้หนอนนิดหน่อยนะครับนี่ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับจะมีหนอนบ้างแต่ส่วนมากไม่เยอะครับ รับรองครับปลูกผักบนดาดฟ้าแล้วจะได้ผลผลิตที่ สวยงามแน่นอนครับ เพื่อนๆที่มีดาดฟ้าก็ลองทำแปลงลอยแบบนี้ แล้วก็มาลองปลูกผักกันดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงลากันแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยววันหลังก็จะมาอัปเดต ให้ชมกันเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ